จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเดินบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเอาหลักหมื่นสองครั้งนะคะบวกหลักสิบบนนะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นเดินบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นเดินบนของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหมื่นสองครั้งนะคะเก้าคูณสองสิบแปดสิบแปดบวกเจ็ดนะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนแปดหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะท่านผู้ชม เลขหกในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะ สามตัวบนออกแปดหกหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่นสองครั้งเก้าคูณสองสิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หกจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าหนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะห้าหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นเดินบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกห้าหนึ่งเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่นสองครั้งหนึ่งคูณสองก็ได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า จะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดสองห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนเจ็ดสองห้าเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นเดินบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะท่านผู้ชมเลขห้าในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกเจ็ดสองห้า สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสองนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองหกหนึ่ง จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนสองหกหนึ่งเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นเดินบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชม เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วสองหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคืองวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะคะสามตัวบนในงวดนี้ออกสองหกหนึ่งสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะแนวทางเดินบนทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นสองครั้งนะคะหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกหกนะคะได้แปดได้เลขเด่นแปดนะคะท่านผู้ชมแปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์จะสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขแปดเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นเดินบนในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขแปดเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ